กิจกรรมนี้นะครับ สิบห้า กุมภาพันธ์ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับก็ชวนคุณผู้ชมนะครับเชิญร่วมบริจาคโลหิต สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาใหญ่นะครับถือเป็นการแสดงออกนะครับซึ่งเรื่องของการแสดงความรักเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยขอเชิญร่วมบริจาคโลหิตในเดือนแห่งความรักภายใต้โครงการไทยพาณิชย์รวมใจไทยให้โลหิตในวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ หอประชุมมหิศร ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธินเพื่อแสดงออกซึ่งความรักและการแบ่งปันต่อเพื่อนมนุษย์อีกทั้งยังเป็นการเติมเต็มปริมาณโลหิตให้มีเพียงพอต่อการรักษาพยาบาลผู้ป่วยทั่วประเทศสำหรับ ห้าร้อย ท่านแรกนะครับที่ร่วมบริจาคโลหิตจะสามารถรับได้ทันทีครับกระบอกน้ำลายกระต่ายแทนคำขอบคุณ การบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องทุก สาม เดือนนะครับจะช่วยให้ผู้บริจาคมีร่างกายที่แข็งแรงเม็ดเลือดแดงและไขกระดูกทำงานได้ดีการเตรียมตัวสำหรับผู้ที่จะบริจาคโลหิตนะครับได้แก่การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอไม่น้อยกว่า ห้า ชั่วโมงหลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูงและควรดื่มน้ำ สามถึงสี่ แก้วก่อนการบริจาคโลหิต สามสิบ นาทีเป็นต้นครับ
คืนนี้นะคะสำหรับใครที่วางแผนเอาไว้จะไปบริจาคโลหิตที่สำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ จบรายการเราแล้วนะคะ อัปเดตข่าวสารต่างๆเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็นอนนะคะ นอนแต่วันนะคะพรุ่งนี้จะได้มีแรงค่ะ แล้วก็มีเลือดดีๆนะคะ ไปบริจาคกันละค่ะ